สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยใช้ไพ่สดใสมากเลยนะคะ อ่า สีเขียวสดใสเป็นไพ่ที่น่ารักมากๆนะคะ ไพ่สำรับนี้เพราะว่าวันนี้หน่อยมีหัวข้อนะคะ ความน่ารักในความน่ารักของคุณในสายตาคนรอบข้างนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะ หลังไพ่เป็นใบ cover เนาะ ใบ ใบไม้ใบความสดใส ใบความอุดมสมบูรณ์นะคะ อืม มาดูความน่ารักความสดใส ความน่ารักของคุณในสายตาคนรอบข้าง เขาสัมผัส อะไรได้บ้างนะคะ ในตัวตนที่แท้จริงของคุณ นะคะ ความน่ารักนะคะ ในสายตาคนรอบข้าง เดท หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ มีความ มีความเงียบ มีความเป็นโลก มีโลกส่วนตัวสูง แต่ว่าเป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใครนะ นะคะ คนรอบข้างเขามองว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยอะ สำหรับคนที่สนิทกันจริงๆนะ นะคะ คนบางคนที่อยู่ในพื้นที่นอกพื้นที่ safe zone หรือว่าคนที่อาจจะรู้จักผิวเผินน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด นิ่งๆ ไม่ค่อยพูด รักความสงบ แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณน่ะ เขาจะรู้ว่าคุณมีความสดใส มีความสดใส มีความร่าเริงซ่อนอยู่ แต่ว่าคุณไม่ใช่คนที่จะแสดง energy แบบนี้กับทุกคนไงคะ เพราะฉะนั้นคนที่ใกล้ชิดกับคุณน่ะ เขาจะสัมผัสได้ถึงความน่ารักของคุณเลย ก็คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะคะ มีความเป็นกันเองนะคะ มีความ เหมือนกับเป็นที่รับฟังของคนอื่นๆ แล้วก็ไม่พูดต่อ เป็นคนที่ฟังแล้วไม่พูดต่อ จะพูดเมาท์มอยกันเฉพาะแค่ในกลุ่มในเรื่องของเรื่องทั่วไป แต่ถ้าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่มีคนอื่นๆเขามาปรึกษาเป็นปัญหาชีวิตเนี่ย คุณจะไม่พูดต่อ นะคะ ก็คือถ้าอยู่ในกลุ่ม safe zone หรือคนที่สนิทจริงๆอ่ะ เขาจะสัมผัสได้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ในเรื่องของการที่นะคะ ไม่พูดต่อไม่พูดมากไม่สานต่อนะคะ อืม ความน่ารักของคุณที่คนรอบข้างเขาสัมผัสได้ คุณบางคนอาจจะเป็นคนที่มี energy นะคะ พลังงานของพลังงานบวกอะ พลังงานแห่งความร่าเริงสดใส บางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบ อ่า กีฬา adventure ชอบออกกำลังกายนะคะ ชอบท่องเที่ยว ชอบไปในสถานที่ที่แบบว่าต้องใช้ energy ใช้พลังงาน ปีนเขา น้ำตกนะคะ ทะเล อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าใช้พลังงาน energy ในการแบบ นะคะ บุกน้ำลุยไฟอะไรพวกเนี้ยนะคะ หรือว่า อ่า adventure พวกกระโดดร่มหรืออะไรพวกเนี้ยนะคะ เป็นในลักษณะที่ชอบความผาดโผน ชอบความท้าทาย มี energy ของความ เขาเรียกว่าบ้าพลังเนาะ บางคนจะเป็นคน alert นะคะ ถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนสนิทเนี่ยคุณจะแบบว่ามีความ alert มีความสดใสนะคะ อาจจะเป็นหัวโจกของคนในกลุ่มในการพาคนอื่นๆทำนะคะ กิจกรรมอะไรที่มันแบบสร้างสรรค์นะคะ สร้างความสดใสหรือว่าเติมพลังนะคะ เติม energy ชอบอาจจะเป็นคนที่ชอบชวนคนนู้นคนนี้นะคะ ในการทำกิจกรรมนะคะ ตามกลุ่มตามก้อนตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ถ้าในที่ทำงานเนี่ย ความน่ารักของคุณเลยก็คือคุณเป็นคนที่ถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือน่ะนะคะ คุณก็จะช่วยนะคะ อะไรที่คุณทำได้คุณก็จะทำ คุณค่อนข้างเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่า มีปฏิกิริยา เขาว่าเขาเรียกว่ามีมีสัมผัส นะคะ มีสัมผัสที่รวดเร็วนะคะ คุณได้สมมุติว่ามันจะมีนะคนที่เป็นในลักษณะที่แบบว่าพอคนเขาพูดอะไรอ่ะ คุณ คุณ คุณได้ยินแล้วคุณจับพลังงานแล้วคุณมีปฏิกิริยาตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในที่ทำงานเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแอคทีฟนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย ชอบไปตามสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่งั้นก็จะเป็นในลักษณะของหากคนที่อายุมากแล้วก็จะเป็นในลักษณะของชอบเล่นนะคะ ความน่ารักความสดใสของคุณเลยก็คือคุณเหมือนกับมีเด็กชอบเข้าหานะคะ ชอบพาลูกพาหลานนะคะ ทำกิจกรรมอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ อืม นะคะ ความน่ารักของคุณที่คนอื่นๆเขาสัมผัสได้ The Sun ค่ะ คุณเหมือนกับเป็น อ่า ถ้าในกลุ่มก้อนกลุ่มใหญ่ๆอะค่ะ กลุ่มในกลุ่มเพื่อนกลุ่มก๊วนกลุ่มที่สนิทกันน่ะนะคะ ในกลุ่มก้อนน่ะ คุณอาจจะเป็นหัวโจกอย่างที่หน่อยว่า เป็นคนต้นคิด เป็นคนต้นวางแผน เป็นคนที่แบบพาทำกิจกรรมอะไรนู่นนี่นั่นนี่นะคะ เยอะแยะมากมาย อาจจะเป็นที่คนที่ชอบจัดทริปนะคะ จัดทัวร์นะคะ หรือว่าเป็นคนแบบรวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นคนที่ต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตแล้ว คุณก็อาจจะเป็นคนที่แบบ เฮ้ย ไปทางนี้สิ ไปทางนั้นสิ มาเจอกันตรงนี้สิ อะไรอย่างเงี้ย มาทานข้าวร่วมกันมานะคะ พูดคุยมาพบปะสังสรรค์อะไรกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความน่ารักสดใสของคุณเลย คุณอาจจะเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมโยงเพื่อนๆ กลุ่มก้อนกัลยาณมิตรนะคะ ต่างๆก็มีความเป็นไปได้ บางคนก็จะบอกว่าสามใบออกมา ทำไมตอนแรกบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดนะคะ ถ้าคุณไม่สนิทจริงๆ คุณก็จะเก็บเอาไว้อะค่ะ คุณจะสนิทแต่เฉพาะกับกลุ่มก้อนคนที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณอยากให้เขาเห็น คุณเป็นคนที่มีพลังงาน energy ล้นนะ เพราะว่า The Sun กับ Death เนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานล้น แต่เพียงแต่ว่าคุณอยากจะแสดง นะคะ ลักษณะแบบไหนออกไปให้คนอื่นๆ หรือคนแบบไหนเนี่ย มันอยู่ที่ตัวคุณ คุณพอใจแบบไหน หากคนที่สนิทจริงๆอ่ะ คุณก็จะแสดงออกมาอีกแบบนึง แต่คนที่ไม่สนิทถ้าอยู่ในสังคมที่แบบมีคนผู้คนมากมายหลากหลาย อยู่ในขั้นที่แบบรู้จักกันผิวเผินเนี่ย คุณก็จะนิ่งมากกว่านะคะ คุณก็จะนิ่ง คุณก็จะเงียบ คุณจะเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดมากกว่านะคะ อืม ความน่ารักนะคะ ความน่ารักของคุณที่คนอื่นๆเขาสัมผัสได้ Four of Wands คุณเป็นคนที่นะคะ ค่อนข้างที่จะ พอทำอะไรอะ ทำแบบตั้งใจตั้งมั่น อย่างที่หน่อยบอกเมื่อกี้นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นๆ แล้วก็คนอื่นๆชอบที่จะเข้าหาคุณนะคะ ในการที่จะให้คุณทำนู่นทำนี่ แล้วก็คุณมี อ่า เซนส์สัมผัสใช่ไหมคะ มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ กับการ แอคทีฟ ในการทำอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะ สี่ไม้เท้าอันเนี้ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความน่ารัก คือไม่ว่างานน่ะที่ได้รับมอบหมายเนี่ยจะต้องทำ กับใคร หลายคน หรือมีคนที่รับผิดชอบ นะคะ ในส่วนของเนื้องานหรือว่ารับผิดชอบในส่วนที่ต้องทำร่วมกันเนี่ย มีคนต้องทำเยอะแยะหลากหลาย แต่ว่าคุณก็ไม่เกี่ยงนะ ที่จะไปช่วยคนนู้นคนนี้นะคะ เป็นในลักษณะของหากงานคุณเสร็จไว สิ่งที่คุณรับผิดชอบน่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็ไปช่วยคนอื่นๆนะคะ เหมือนกับเป็นในลักษณะของมีจิต ดูแล้วเนี่ย มีจิตชอบช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เกี่ยงงานน่ะ ไม่เกี่ยงงาน แล้วก็ไม่เกี่ยงว่าในกลุ่มมีกี่คนต้องแบ่งงานให้มันเท่ากันไม่ค่ะ ถึงคุณจะได้รับมอบหมายงานที่มากกว่า ถ้าคุณทำเสร็จไวคุณก็ไปช่วยคนอื่นๆอ่ะ เพราะคุณรู้สึกว่ายังไงมันก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน สี่ไม้เท้ามันคือความมั่นคง มันคือการที่แบบร่วมมือร่วมใจกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นความน่ารักของคุณที่คนอื่นๆเขาสัมผัสได้เลยอ่ะ ก็คือคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ นะคะ คุณไม่เกี่ยงว่าต้องเป็นความรับผิดชอบของของใครนะคะ หากเขายินดีที่คุณจะให้ให้คุณช่วย คุณก็ช่วย หากเขามาขอความช่วยเหลือกับคุณ ถ้ามันไม่หนักหนาเกินไป หรือถ้ามันไม่ล้ำเส้นเกินไป คุณก็ช่วยค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าความมั่นคงมันต้องแบบเหมือนกับตึกที่มันต้องมีเสานะคะ ที่มันต้องแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ จะขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ความน่ารักของคุณที่คนรอบข้างเขาสัมผัสได้ อ่า บางคนชอบ entertain นะ เป็นคนชอบปล่อยพลังงานบวกอะ คือ คนที่มีพลังงานบวกเยอะๆในตัวนะคะ มันจะมีความแบบไหลออกมาพลังงานบวกอะ มัน มัน มันจะเอ่อล้นนะคะ หมดบอกไหล เก้าถ้วยเนี่ยคือคนที่มีความสุขในตัวเอง อิ่มล้นเอ่อล้นเติมเต็มตัวเองได้อะค่ะ พอตัวเองมีความสุขมากๆอะค่ะ มันจะมีพลังงาน energy ที่คนอื่นๆเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานความสุขในตัวคุณ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ค่ะ บางทีอ่ะการที่เราต้องเลือกอยู่กับใคร หรือเราต้องเลือกที่จะทำงานร่วมกันกับใคร หรือถ้าเราต้องเลือกที่จะอยู่ในกลุ่มก้อนกับใครเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว เราต้องอยากเลือกอยู่กับคนที่มีความ friendly มีความมีพลังงาน energy ของพลังบวก พลังความสุข มันไม่มีใครอยากที่อยู่ใกล้คนที่แบบอมทุกข์ หรือว่าคนที่ มีแต่ความเครียด นะคะ อยู่ในตัวไม่ใช่นะ นะคะ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นความน่ารักของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ส่งพลังงานบวกออกไปให้คนอื่นๆเขาสัมผัสได้ว่าคุณน่ะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับใครหลายๆคน คือเอาง่ายๆเลยก็คือ ถ้าถ้าเผื่อคบกับคุณน่ะ ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะนะคะ แทงข้างหลังหรือไม่ต้องกลัวว่าคุณจะทำสิ่งไม่ดีอ่ะ เหมือนกับเขาเรียกว่าคบกับคนที่มีพลังงานบวกแล้วไม่ต้องกังวลว่าเขาจะปล่อยคลื่นพลังงานลบออกมา เพราะเรา ขนาดเราเรายังอยากอยู่ใกล้คนที่แบบ มีพลังความสดใส มีรอยยิ้มนะคะ มีเสียงหัวเราะน่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะนะคะ เราพบเจอเรื่องราวอะไรที่มันเป็นเรื่อง toxic มามากมาย เพราะฉะนั้นการได้ entertain การได้เลือกคน การได้เลือกสิ่งแวดล้อมอ่ะ ก็อยากจะเลือกคนที่มีนะคะ พลังงานล้นในเรื่องของนะคะ ความสดใส พลังงาน energy ความน่ารัก ความเป็นกันเองนะคะ คนรอบข้างเขาสัมผัสได้ค่ะ ในบางคนบอกว่าเราไม่ใช่พลังงาน เราไม่ได้ปล่อยพลังงาน energy ความสดใส หรือว่าเราไม่ได้ยิ้มตลอดเวลา คือบางคนนะคะ เขาสัมผัสได้โดยที่คุณไม่ต้องได้ทำอะไรเลยนะ นะคะ เหมือนกับคนที่มีความเครียดน่ะ มันจะปล่อยคลื่นพลังงาน มันคือคลื่นพลังงาน นะคะ สมมุติว่าคนที่เพิ่งผ่านความทุกข์มา ผ่านความเครียดมา หรือว่ายังจมอยู่ในกับความทุกข์อ่ะ เราจะสัมผัสได้ว่าเขา มีพลังแห่งความ อ่อนล้า อ่อนแรง มีความเหนื่อย มีความ drop มีความ ไม่มีความสดใสอะค่ะ คือเราไม่ต้องทำอะไรมากหรอกค่ะ นะคะ พลังงานของคนที่มีความเป็นบวกของคุณน่ะนะคะ ที่คนอื่นๆเขาสัมผัสได้ คุณไม่ต้องทำอะไรมากเลย แค่บางทีอ่ะ คุณอยู่นิ่งๆ เงียบๆ เป็นพื้นที่ safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่ไม่มีความวุ่นวายให้กับคนอื่นๆ คนรอบข้างเขาก็รู้สึกดีแล้วอะค่ะ นะคะ บางทีการที่เรามีเพื่อนที่แบบ ไม่ต้องพูดมาก ไม่ต้องจ้อจี้ ไม่ต้อง alert ตลอดเวลา ไม่ต้องชวนคุยตลอดเวลา บางทีการที่เรามีเพื่อนแบบเนี้ยนะคะ เราก็อยากได้ในช่วงจังหวะเวลาที่ เราอาจจะต้องการความสงบ ต้องการพลังของคนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วมีพลังงานบวกแค่เนี้ยนะคะ ก็รู้สึกดีแล้วนะคะ อืม ความน่ารักที่คนอื่นๆเขาสัมผัสได้ในตัวคุณ เดี๋ยวหน่อยจะขออีกสามใบนะคะ หนึ่ง โอ้โห Ten of Pentacles เห็นไหม แล้วก็ Page of Cup อืม เป็นดีจังเลยอ่ะ พลังงาน อ่า โอเค หน่อยรู้แล้วว่าทำไมคนรอบข้างเขาถึง เขาถึงชอบนะคะ ที่จะมาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ เพราะว่าตอนที่คุณ entertain คุณก็ entertain แต่พอเวลาที่คุณมีความทุกข์อ่ะ คุณจะเก็บเงียบ แล้วคุณก็จะไม่ปล่อยพลังงานความทุกข์ออกไป คุณจะเดินเดินออกให้ห่าง หรือในในวันที่คนคนเขาชวนกันไปเที่ยว หรือชวนกันมาพบปะสังสรรค์เฮฮาเนี่ย วันไหนถ้าคุณมีความเครียด วันไหนที่คุณมีความทุกข์ วันไหนที่คุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะไปพบเจอใครอ่ะ คุณจะปลีกตัวออกมานะคะ มาเคลียร์พลังงานของตัวเอง มาขจัดพลังงานลบของตัวเองออกไปก่อนนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากที่จะปล่อยพลังงาน energy ที่เป็นพลังงานบวกให้กับคนอื่นๆ ให้เขาได้รับรู้ถึงพลังงานที่ดีในตัวคุณมากกว่านะคะ คุณน่ะเซฟความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะ ความน่ารักของคุณคือ คุณเจอความเครียด คุณเจอความกดดัน คุณเจอความสับสนวุ่นวายในตัวเอง เจอปัญหาในชีวิตมาน่ะ คุณจะเป็นคนที่ save คนอื่น คือคุณจะไม่เอาสิ่งที่เป็นปัญหาหรือความทุกข์ใจตรงเนี้ยไปให้คนอื่นๆ เพราะคุณเป็นคนที่ชอบที่จะแก้ปัญหานะคะ ด้วยตัวเองอยู่เสมอ คุณรู้สึกว่าการที่เราอยู่กับสังคมที่เป็นสังคมที่ดีกับตัวคุณนะคะ คุณก็อยากที่จะนะคะ เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆ เอาสิ่งดีๆ มาแชร์กัน มากินมาเที่ยวนะคะ มาดื่ม แชร์กัน เพราะคุณ เพราะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่จับความรู้สึกของคนอื่นๆได้ง่าย คุณถึงย้อนกลับมาคิด คิดแทนคนอื่นว่า ถ้าคนอื่นปล่อยพลังมาอย่างไรนะคะ มีความรู้สึกอย่างไร แล้วเราสัมผัสได้เรายังรู้สึกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นคุณก็เลยคิดแทนคนอื่นไปว่า แล้วการที่เรามีพลังงานลบหรือว่าอยู่ในจุดที่แบบเจอความเครียดจากการทำงาน เจอความเครียดจากสภาวะอะไรอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งเหล่านี้นะคะ ไปบอกไปกล่าวไปพูด หรือว่าไปส่ง ส่งต่อสิ่งที่เป็นนะคะ energy ลบๆ toxic อย่างเงี้ยให้คนอื่นๆ มันก็เลยทำให้คนรอบข้างเขาสัมผัสได้ถึงความน่ารักของคุณเลย เขารับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นๆรอบข้างอยู่เสมอค่ะ คุณเป็นคนที่บางครั้งเกรงใจ ขี้เกรงใจ ไม่ชอบขอความช่วยเหลือใคร มีปัญหาอะไรไม่ค่อยชอบที่จะมาเล่าให้คนอื่นๆฟัง ทั้งๆที่คุณเชื่อไหม คนรอบข้างเขาพร้อมที่จะรับฟัง คนชอบ คนรอบข้างเขาพร้อมที่จะนะคะ อ่า มีไหล่ให้คุณซบนะคะ มีหลังให้คุณพักพิง นะคะ เพราะว่าเขารับพลังงานบวกจากคุณเยอะมากๆอะค่ะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่าง คุณเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ คุณเป็น The Sun คุณเป็นความสดใส คุณเป็นพื้นที่พลังงานบวกให้กับใครหลายคน เพราะฉะนั้นคนอื่นๆนะคะ เขาจึงอยากที่จะ บอกกับคุณว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาสามารถที่จะรับฟังนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษา หรือคุณอยากระบายอะไรอ่ะ คุณก็สามารถที่จะพูดได้นะ แต่คุณ แต่คุณก็ไม่ทำ นะคะ คุณไม่ทำ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้ามีปัญหาอะไรคุณอยากจะเคลียร์ด้วยตัวเอง เดทคือการตัดจบ ตัดจบด้วยตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง พาตัวเองออกไปนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่สามารถที่จะเคลียร์พลังงานด้วยตัวเองก่อน นะคะ แล้วค่อยเติมพลังงานบวกขึ้นมา พอมี energy มีความรู้สึกดีๆ หรือว่าเคลียร์สิ่งไม่ดีออกไปได้แล้วอะค่ะ คุณถึงจะเป็น safe zone ให้กับใครหลายๆคน คุณถึงจะเป็นแสงสว่าง เป็น energy เป็นพลังงานดีๆ เป็นความสุข เป็นรอยยิ้มให้กับใครหลายๆคน นะคะ เพราะคุณไม่อยากเสียเวลาไปกับการ อ่า นะคะ ต้อง นำสิ่งไม่ดีมาแชร์กันนะคะ คุณอยากให้ทุกๆวินาทีที่คุณได้อยู่กับคนรอบข้าง คุณอยากซึมซับนะคะ แต่สิ่งที่ดีๆ คุณอยากจะซึมซับแต่ความสุข คุณเป็นคนที่แคร์คนอื่นๆมากเลยนะคะ เอาจริงๆ ถ้าคนที่เขาแคร์คุณเช่นกันน่ะ เขารับรู้และเขาสัมผัสได้ค่ะ ว่าคุณแคร์เพื่อน คุณแคร์กัลยาณมิตร คุณแคร์ความรู้สึกของคนอื่นๆ คุณมีแต่อยากที่จะนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆ มีอะไรก็อยากจะให้คนอื่นๆได้รับ มีของอร่อยก็อยากเอามาให้คนอื่นๆกิน มีสิ่งดีๆ มีข่าวสารดีๆ ก็มีแต่อยากที่จะเอาให้คนอื่นๆนะคะ คนรอบข้างเขารับรู้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นคนที่ เขามีพลังงานลบกับเรา เขาส่งพลังงานลบกับเรามา เขาก็จะได้รับแต่พลังงานที่เป็นพลังงานลบกับเรานะคะ ไม่ใช่ว่าคุณปล่อยพลังงานลบต่อต้านนะ แต่ว่าถึงคุณจะปล่อยพลังงานบวก ถึงคุณจะดีกับเขาแค่ไหนอะค่ะ เขาก็เลือกที่จะรับแต่สิ่งที่ไม่ดี เขาก็เลือกที่จะมองแต่สิ่งที่ไม่ดี เขาก็เลือกที่จะมองในข้อเสียของเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นพลังงาน energy ของคุณนะคะ คุณถึง มีแต่ส่งต่อสิ่งดีๆออกไป เพราะคุณเชื่อว่าคนที่มีพลังงาน energy หรือว่าศีลที่เสมอกันกับคุณเท่านั้นนะคะ ถึงจะรับในสิ่งดีๆ ความหวังดี ความรู้สึกดีๆที่คุณมอบให้ นะคะ เพราะเด็กถือถ้วยคือคนที่มีความสดใส มี มี energy มีพลังงานของความอ่อนโยน ร่าเริง จิตใจดีชอบช่วยเหลือ นะคะ งานคนอื่นไม่เป็นไร เราทำเสร็จแล้วเราก็ช่วยคนอื่นไปได้ คนอื่นต้องการความช่วยเหลือประสาทเซนส์สัญชาตญาณ สัมผัสของคุณรวดเร็วนะคะ อืม เนี่ยคือพลังงานความน่ารักความสดใสในตัวคุณ ที่คนรอบข้างที่เขามีศีลเสมอกันนะคะ เขารับรู้ได้ นะคะ อ่ะ มาดูกันว่าหน่อยขอไพ่ยานโลกสามใบดีกว่า คำแนะนำให้กับคุณ ชื่อเสียงโด่งดัง การตีระฆัง คำแนะนำนะคะ <laughs> การเจรจา อ่ะ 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 โอเค คำแนะนำเลยก็คือ สิ่งที่คุณทำอ่ะมันดีอยู่แล้วอะค่ะ แต่สิ่งไหนที่คุณมีความเพียรพยายามที่คุณสื่อสารออกไปอ่ะ วันหนึ่งคนที่เขารับรู้ได้ และคนที่ไม่อยากที่จะรับรู้สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็รับรู้เองอะค่ะ ชื่อเสียงโด่งดัง มันก็เหมือนกับการที่คุณตีระฆังอะค่ะ คุณยิ่งตีดังแค่ไหน คนที่เขาไม่พยายามที่จะรับฟัง แต่ยังไงเขาก็ได้ยินในสิ่งที่คุณตี ความพยายามของคุณก็เช่นกันนะคะ สักวันหนึ่งคนที่เขาไม่พร้อมที่จะรับหรือไม่คิดที่จะรับ มีความปิดกั้น หรือว่าเขาเรียกว่าคนที่ ไม่อยากที่จะสานต่อนะคะ สุดท้ายวันหนึ่งนะคะ คุณความดีสุดท้ายวันหนึ่งนะคะ ความน่ารักของคุณนะคะ เขาก็จะได้รับรู้เองแหละค่ะนะคะ ถึงเขาจะไม่ยอมรับแต่สักวันหนึ่งเขาก็ต้องได้รับรู้ แต่ถามว่าคุณจะไปโฟกัสไหมกับคนที่เขามีแต่ส่งสิ่งที่ไม่ดีพลังงานที่ไม่ดีออกมาไม่อะค่ะ คุณใช้เวลาในการที่จะเอาไปคิดสร้างสรรค์สิ่งดีๆพัฒนาตัวเองดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวาจาเสน่ห์ทางวาจา คุณรู้ว่าการที่เราเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดีอะยังไงก็นะคะ ได้สิ่งที่ดีๆแน่นอน แต่ถ้าเผื่อเราเราพูดดีแล้วแล้วยังมีคนเอาไปตี นะคะ ไปแปลสารหรือว่าไปตีความที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไปในทิศทางที่ผิดเนี่ยนะคะ คำแนะนำเลยก็คือคุณไม่ต้องไปใส่ใจค่ะ เพราะสิ่งที่เราแสดงสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราพ่นออกไปมันคือน้ำทิพย์มันคือความชุ่มฉ่ำมันคือสิ่งดีๆนะคะ คนที่ได้รับพลังงานที่ดีจากเราก็คือคนที่พร้อมที่จะนะคะ รับสิ่งดีๆจากเราไปแค่นั้นล่ะค่ะ ก็ไม่ต้องแคร์อะไรมากค่ะ สิ่งที่คุณทำมันก็เกิดกับตัวคุณ คนที่เขาได้ผลประโยชน์เขาก็ยินดี คนที่เขาไม่ได้ผลประโยชน์ หรือว่าเขารู้สึกว่าไม่รู้สึกดีตอนที่คุณประสบความสำเร็จ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาค่ะ ไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> อย่าเอา อย่าให้เราไปเสียเวลาสิ้นเปลือง <laughs> สมองในการที่จะไปคิดว่าจะต้องทำยังไงให้คนที่เกลียดกลับมารักเราไม่ต้องค่ะ เพราะคนที่เขาจะรักเรา เขาจะเอ็นดู เขาจะชื่นชอบ เขาจะเห็นว่าเราเป็นคนที่น่ารักเนี่ย เราไม่ ไม่จำเป็นต้องพยายามค่ะ เราแค่เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาตัวเองทำในสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แค่นั้นก็พอแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีพลังงานบวก คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ น้อมรับความสดใสนี้ไปค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย